พี่ เป็ดพะโล้หนึ่งจ้า
เฮ้ย ใครเอาของกูไปวะ ตอบมาดิ
ของเก่าขนาดเนี้ยมีคนมาขอซื้อจากฉันตั้งร้อยหนึ่ง
แต่พี่อย่าคิดโกงพวกเรานะเพราะผัวฉันเนี่ยดูของพวกนี้เป็น อ่ะพี่ขวด โอ้ พี่โอ๊ต พี่ว่าของชิ้นเนี้ยมันจะขายได้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ไหนขอดูหน่อย
นี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะได้หลายร้อย หรือหลายพันเลยก็ได้
โอ้โห จริงเหรอ งั้นเราไปฉลองกันเลยดีไหมอ่ะฉันหิวจะตายอยู่แล้ว
ได้สิจ๊ะไปเลย
ไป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  โอ้โห
แพม สั่งเลยนะเดี๋ยวพี่ไปห้องน้ำก่อน
จ้ะ เฮ้ย นี่เลย พี่ เป็ดพะโล้หนึ่งจ้า พี่ ตีนไก่ตุ๋นยาจีน โอ้ย พี่ ตีนไก่ตุ๋นยาจีนหนึ่งจ้า
โอ้ยโล่ง
เอ้าพี่โอ๊ต
แพม แล้วของหายไปไหน
เฮ้ย พี่ก็วางไว้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ใครเอาของกูไปวะฮะ ตอบมาดิ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาโวยวายในร้านฉันนะ ออกไปเลย แจ้งตำรวจหรอก
เออครับพี่ครับพี่ มึงไม่เฝ้าอีดีวะ
อะเอาไว้กิน เอ้า ลืมของอ่ะน้อง เก่าขนาดนี้ไม่เอาแล้วมั้ง
ทำไงดีเนี่ยพี่โอ๊ต ของราคาตั้งหลายพัน หายไปในพริบตาเลยอะ
เฮ้ย
โอ๊ย
อย่าเพิ่งพูดมากได้ไหมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ๊ย พี่ไม่รู้แล้วจะตีหัวฉันทำไมเรา
พี่ พี่ เอาของชิ้นนี้มาจากไหนแล้ว
ทำไมหรอ
พอดีผมอยากได้นะครับ ผมซื้อต่อพี่ร้อยนึงได้ไหม
ของเก่าขนาดนี้ มีค่าถึงร้อยเลยเหรอ
เออพี่พี่พี่ พี่ชายฉันเนี่ยมันสติไม่ค่อยดี เวลาเห็นของเก่าๆแบบเนี้ยเขาก็อยากไปเล่น
ก็ได้ก็ได้ ฉันเปลี่ยนใจละ ฉันไม่ขายให้ละ
เอาทำไมล่ะ
ขอไปถามผัวก่อนละกัน
เอาเฮ้ย เฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอกพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาใหม่แล้วกัน มันคงไม่รู้หรอกว่าของชิ้นเนี้ยมีค่ามากเท่าไหร่
เออ
หลุดได้ไงวะ
พี่พี่ พี่ดูนี่ดิ ของเก่าขนาดเนี้ยมีคนมาขอซื้อจากฉันตั้งร้อยหนึ่ง ฉันว่ามันแปลกๆนะ หรือว่ามันเป็นของมีค่า
ไหน ของเก่าแบบนี้จะมีค่าได้ไง แต่ถ้าเขาอยากได้นะ ก็ขายให้เขาไปเลยสามร้อยบาท
โหสามร้อยเลยเหรอ
เออนะคนอยากได้มันยอมใจอยู่แล้ว อ่ะ ดูสิ
พี่ พี่ ขายให้พวกเราเลยครับนะครับ
ฉันขายให้ก็ได้ แต่ไม่ใช่ร้อยเดียวนะ
ฉันขอ
อ่ะ เอางี้พี่ เดี๋ยวผมให้ราคาสูงที่สุดแล้วนะ สุดๆเลยนะสามพัน
ได้ งั้นเดี๋ยวฉันรีบไปเอาให้นะ
พี่โอ๊ต ให้เขาราคาสูงขนาดนั้นทำไม
เอาเถอะนะ แล้วถ้าเขาขอราคาสูงกว่านั้นล่ะเราจะจ่ายไหวเหรอ
เขาให้เราตั้งสามพันอะ
เหรอ งั้นแสดงว่าของชิ้นนี้ ต้องมีมูลค่าแน่ พี่รู้ละตามมา เราขอหนึ่งหมื่น เพราะมันเป็นของตกทอดจากบรรพบุรุษ
พี่ แต่เราตกลงกันไว้ว่าสามพันไม่ใช่เหรอ พี่ผู้หญิงเขาตกลงแล้วนะ
พี่ สามพันก็สูงแล้วนะ ขายให้เขาเถอะ
อย่างโง่สิขอสูงๆไว้ก่อน ถ้าไม่ได้หมื่นหนึ่งเราไม่ขาย
เออหมื่นหนึ่งก็หมื่นหนึ่ง
โอเคงั้นเดี๋ยวรีบเข้าไปเอามาให้นะ
เพิ่มราคาเรื่อยๆเลยวะอะไรวะ
พี่นั่นแหละตั้งแต่สามพันละ
พี่ เร็วๆเลยสิ
โอ้ย
เข้าไปดูหน่อย รอตั้งนาน ดื่มเหล้าวันนี้เอง
เฮ้ย งั้นก็ดีสิพี่ เราก็ขโมยไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไง
ความคิดดี พี่ครับ เราอยากขายอันนี้ครับได้เท่าไหร่
ของชิ้นนี้เป็นของพวกคุณจริงเหรอ
ใช่พี่รีบบอกมาเลยดีกว่าว่าเท่าไหร่ แต่พี่อย่าคิดโกงพวกเรานะเพราะผัวฉันเนี่ยดูของพวกนี้เป็น อย่างน้อยก็ต้องเป็นหมื่นๆแหละ
ขโมยมาใช่ไหม นี่ เจ้าของก็ตามหาอยู่ ฉันแจ้งตำรวจแน่
เออพี่ครับพี่ครับ อย่าแจ้งจับเราเลยนะครับ คือพวกเราเก็บมาได้ เราไม่เอาแล้ว ปล่อยเราไปเถอะนะครับ
เออ เห็นว่าพวกแกน่าสงสารนะ รีบไปซะ ไปดิ
เออขอบคุณครับพี่ไปเร็วเร็ว โดนจับ
โอ้ย รวยแล้วกู